เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank ใน ร้อยยี่สิบ กว่าดาวกับ Marja นะครับคือตอนนี้เนี่ย Marja เนี่ย patch นี้อาจจะยังไม่เก่งนะครับแต่ patch หน้าเนี่ยรับรองครับว่าเห็นกันเต็มเซิร์ฟเวอร์แน่นอนเพราะว่ามัน buff มาเยอะมากนะสำหรับ patch หน้านะครับผมก็วันนี้มาประเดิมก่อนที่จะมีการ buff แล้วกันนะครับ คือเอาจริงๆเนี่ย Marja เป็น mage ตัวนึงที่แบบว่าโคตรดีเลยนะซึ่งเซตไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัดเลือดก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีทาร่ามีมาลอด เราต้องออกตัดเลือดก่อนนะครับแล้วก็พลังแฝงแบบนี้นี่ครับผมคือ Marja เนี่ยเป็น mage ไม่กี่ตัวเลยนะที่ เล่นโดยที่แบบไม่ต้องพึ่งใครเลยก็ได้นะครับผม มันสามารถเอาตัวรอดเองได้แล้วก็มี damage ที่รุนแรงเอาเดมาลอดเอาหน้า face check ยากก็อย่างนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ มามา ดักดัก อืม คือสมัยนี้เนี่ย mage มันก็ต้องเอาตัวรอดเองได้นะครับผมแล้วก็มี damage ที่เยอะนะครับ Marja เนี่ยเป็น choice ที่ดีสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ถนัด mage เท่าไหร่เพราะว่า Marja เนี่ย พูดตรงๆเลยคือเป็นตัวที่ใช้ skill play น้อยมากนะครับผม ท่าหนึ่งปล่อยคลื่นท่าสองปล่อยผีไปเอาดิ สวยอยู่จังหวะนี้ชลมุนเราท่าหนึ่งปาดมาไปเอ้ยโดนเยอะอยู่ เอาดิครับปล่อยท่าสองไปเราเพ่นแล้วครับผม <laughs> เฮ้ย double kill จาก ลาวิวเออสามตัว สวยอยู่ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ kill <laughs> คือ patch เนี้ย skill ของ Marja มันก็ค่อนข้างเบานะครับผมแต่ patch หน้าเนี่ยบอกเลยว่าท่าหนึ่งเนี่ย damage เก้าร้อยเลยนะครับคือตอนนี้เนี่ย damage แค่ท่าหนึ่งเนี่ยมันประมาณสักเจ็ดร้อยนะครับผม เฮ้ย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 ลิกเตอร์เพนเข้าท่าสองปล่อยผีนี่ไง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายว่ะไม่ตายก็เพนโอ้โห ผมแตกโอ้โหแตกเลยครับ โอ้เพนฆ่ามาหลอดไม่ตายว่ะ งานหยาบเลยครับผม มาเราเลเวลสี่ละ คือตัวนี้เนี่ยอารมณ์ประมาณเล่นเซฟิล่านะครับผมมันนี่ไงจะบินใส่เราแล้วก็กลายเป็นผีแล้วก็ปล่อยไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยจะตายว่ะ มาหลอดแม่งโหดโอ้โห เกือบไปแล้วเวลาเรากด ulti เนี่ยก็ให้เราคืนร่างตอนที่แบบว่าศัตรูอยู่ในวงด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำ damage ได้เยอะนะครับผมเวลาเรากด ulti นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าจะตายจริงๆก็ ulti ออกมานะครับผม อืมด้านล่างโดนอีกแล้วโอ้โห ซาต้าบิน เพนเกือบแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาขนาดนี้ ผมต้องออกว่ะไม่มีใครอยู่ค้ำป้อมผมแล้วครับ โอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ เกือบตายหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ตาย
Your tower has been
เอาแล้วไงป้อมล่างเราเจ๊งไปแล้วครับป้อมบนเราก็ดูเหมือนใกล้เจ๊งละ ทาร่ามันไม่ตายว่ะ ผมต้องรีบเอาตัดเลือดนะครับ เฮ้ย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 เมื่อกี้ซาต้ามันจะแตกนี่ ของฟรีเออของฟรีหนึ่งตัว ลุยต่อเพื่อนเรามี Ghost Walk Ghost Walk แล้วครับมันวิ่งเร็วว่ะ ไม่ได้ครับไม่ตายไม่ตาย คือฝั่งตรงข้ามก็เป็นตัวละครที่ตายยากหลายตัวนะครับผมมาลอดเซเนเทียทาร่าฮายาเตะอะไรอย่างงี้นะฆ่ายากนะครับ อืมเวทป่าไหมเพื่อนเวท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  ไม่ได้เหรอลิกเตอร์ไม่เข้าผมก็ไม่เวทนะครับผม
I choose the path of
เพราะว่าผมก็เล่นไม่ได้นะครับถ้าลิกเตอร์ไม่เข้านะ
flame.
มา เนี่ยข้อเสียของ Marja คือเคลียร์ creep ช้านะครับนี่ขนาดผมเลเวลหกแล้วนะ
Sickle.
มันเคลียร์ช้ามากนะครับผม เพนเข้า เฮ้ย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  เฮ้ยเพนออกมาก่อนตายไปนั่นอ่ะ โอ้โหป้อมอ้าวอ้าวนี่ของฟรี ของฟรีเอาเรื่องไงครับผม อืมมันสวยไหมมันก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม แต่เราน่าจะได้ป้อมบนมานะ
My vengeance will be sweet.
คือ Marja นี่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำให้เล่นนะสำหรับคนที่บอกว่าไม่รู้จะเล่นตัวอะไรในเลนกลางนะครับผม มา ด้านล่างป้อมแตกแล้ว ผมได้ ตัดเลือดแล้วนะครับผม ได้ตัดเลือดในช่วงหกนาทีเนี่ยถือว่าช้านะเพื่อนๆ
Crimson flame
อืม
shall light my way.
แม้ว่าแบบผมฆ่าไปสองตัวแต่แบบว่าผมโดนแท็กเลนกลางเยอะนะครับ นี่แรงอยู่เอ้ยโอ้โห ulti เราเรามี Ghost Walk เพื่อนเราไม่กลัวตาย เคลียร์กลางก่อน ไอริหนีออกมาได้ไหมอะโอ้ double kill ว่ะ เฮ้ยยังไงดีวะเนี่ยไหวหรือเปล่าทีมเรา เพลงก็เข้าไม่ได้ครับลาวิวอยู่ตรงนั้นอีก เข้ามาก่อนลาวิวเดี๋ยวตายนะ ตอนนี้เนี่ยเราแค่เล่นกดท่าสองต่อไปเรื่อยๆก็โอเคนะครับผมเนี่ยผมต่อไปเรื่อยๆนะครับตัดเลือดไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยมันบินมันบิน เดี๋ยวผม Ghost Walk ตามได้ damage ระเบิดหนึ่งพันโอ้โหแต่ไม่ตายว่ะ โอ้เราฆ่าใครไม่ตายเลยครับคือฝั่งตรงข้ามมันอึดนะครับผม อุ้ยท่าสองดูดเลือด sprint แล้วครับไม่ไหวครับ มา อืม ตอนนี้เกมค่อนข้างสูสีมากๆนะครับ score kill เท่าป้อมก็เท่าๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็แค่ฟาร์มบิวไปก่อนนะครับผม build item นะครับ
Claim
มันเอามังกรว่ะ
fully mine.
ยังไงเพนยังไงเจอกันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังนี้เป็นหมู่อยู่กันเป็นหมู่อย่างนี้ damage พันหนึ่ง เราไม่ได้ kill ว่ะ <laughs> แต่ดีแล้วครับ carry ได้ค่าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม เพราะว่า carry ยังไง late game ก็ต้องพึ่งเขานะครับ ตัวเราเนี่ยแค่แบบทำ damage ไปเรื่อยๆก็โอเคแล้วนะครับ เฮ้ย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  มาดิมาดิเรามี Ghost Walk ulti อีกสองวิ ระเบิดไปหนึ่งทีเออ shutdown มาหลอดได้ครับ สวย รวยอยู่รวยอยู่เกมนี้รวยอยู่ มา ผมว่าน่าจะได้ป้อมกลางได้นะครับผม อาโกนี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ตัดเลือดกับอาโกนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Ghost Walk ครับผม เอาดิครับระเบิดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย คือเอาจริงเนี่ยดูดิ Marja คือแบบเป็นตัวที่แบบว่ารับ skill ให้ทีมได้พอสมควรเลยนะ แล้วเราจะตายเราก็กด Ghost Walk นะครับ แล้ว cooldown ulti ก็คือเร็วมากนะครับผม ตอนนี้สกอร์ก็ฆ่าสามตายหนึ่ง assist หกนะครับ
The crimson flame
ผมว่าเกมนี้รอ late game เราไหวแน่นอนนะ อืม เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นเกาะกันเวทสีเขียวนะครับผม เด้งเลือด เฮ้ย มันช็อกในบ้านเลยเหรอวะ เอาดิ เราปล่อยท่าหนึ่งท่าสองแบบงงๆ ไลท์ skill play เรากด ulti เราใกล้ตายเราก็กด ulti ulti <laughs> เราเด้งเลือด เอาต่อได้นะเพื่อนนี่สวยเลยนะจังหวะนี้ สวยตายสี่ครับ สวยจัดจัด
Well, look who decided to show up.
นี่แหละเขาเรียกว่าความสามารถของ Marja ครับ จะตายก็ไม่ตาย
I choose the path of ash and flame.
ulti cooldown เสร็จแล้วนะครับผม มา เฮ้ย เราจบได้เลยไหมเนี่ย มันอ๋อน่าน่าจะยังจบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอีกไม่กี่วิก็เกิดกันหมดแล้ว มันช็อก Ghost Walk ระเบิดไปหนึ่งที เรียบร้อยครับผมตัวแตกแล้วมาหลอดท่าหนึ่งท่าหนึ่งแรงนะเว้ยเกือบพันเลยนะ ดูดิ อุ้ยเกือบตาย ถอยก่อนเพื่อน ความสามารถของ Marja คือยิ่งเลือดน้อย ยิ่งเดินเร็วขึ้นนะครับ เออผมลืมบอกไปแล้วก็ cooldown ลดลงด้วยนะครับผม ก็คือยิ่งเลือดน้อยอ่ะคูไอการลด cooldown เราอ่ะก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ skill ก็จะ cooldown เร็วขึ้นนะครับ ยิ่งเลือดน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย Marja มันจะเก่งมากๆนะครับ เวลาที่แบบว่าเลือดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
And complete.
ตอนนี้ผม assist ไปสิบเอ็ดเลยนะ ถือว่าเป็น mage ตัวหนึ่งนะที่ความสามารถในการฆ่าค่อนข้างต่ำนะครับ <laughs> แต่ก็แบบรับ skill อะไรได้เรื่อยๆ มา ผมเดินตามลิกเตอร์ ลิกเตอร์ เอ๊ยยังไง เหมือนจะมีคนหลุดหนึ่งคนนะครับผมเออตัวแตกไปครับ <laughs> มาหลอดเอาหน้า face check ย่าอย่างนั้นก็โดนดิครับผม เดี๋ยวนะ ตรงกลาง
Eat your fill, my children.
เอากันอีกแล้วเหรอตรงกลางเนี่ย ลาเวลยิง ulti ไม่โดน มามาซาต้าจะตาย เอ้ยผมว่าซาต้าตายแล้วนะครับ ปล่อยไปเลย ไล่ทาร่าดีกว่าครับ ฮายาอยู่ล่างด้วย ปล่อยมังกรกลางว่ะทีมเรา จะจบเลยใช่ไหมเนี่ย จะจบเลยใช่ไหมอืม
Be no.
มัน warp กลับมาแล้วนะครับมาเลยเราก็กดท่าหนึ่งท่าสองแบบงงๆใช้ใช้ไปเรื่อยๆยังยังไม่กด ulti ยังไม่ถึงเวลา นี่ไงเราใช้ไปมา ulti อือหือมันตายก่อนเลยครับ <laughs> เนี่ยเล่น Marja ไม่ต้องคิดเลยมากเลยครับเป็นตัวหนึ่งที่แบบไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความสามารถในการเอาตัวรอดเล่นด้วยตัวเองยังไงเราก็ไม่แจกอยู่แล้ว มาเลยครับซาต้า นี่ไง <laughs> เรียบร้อยครับผมเราสิบห้า assist assist เยอะเกิน แต่ถือว่าเป็น mage ตัวหนึ่งนะครับที่เอามาเล่นคู่กับ ไอ้พวกที่แบบว่า เหมือนกับว่าฝั่งเรามีตัวรับตีน้อยอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือก Marja มาเนี่ย Marja เป็น choice ตัวหนึ่งนะที่แบบว่าเอาสามารถมารับ skill ได้นะครับ ผมได้เหรียญเงิน mage ว่ะ
Oh, alone.
อื ม ที่หนึ่งได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะที่หนึ่งเป็นลาวิวนะครับผม โอ้น้อยกว่า เอ็ม วี พี ศูนย์จุดหนึ่ง <laughs> นี่ไงผมรับ damage ไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรองจากดิกเตอร์นะครับ แต่แบบว่าเราเล่นค่อนข้างง่ายนะครับผมเพราะว่ามันเอาตัวรอดได้นะครับ Marja นะครับอ่ะยังไงก็เจอกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่แบบว่าไม่รู้จะเล่น mage ตัวอะไรแล้วแบบไม่อยากตายเยอะๆก็ Marja ครับผมแนะนำเลยนะครับ patch หน้าเก่งแน่นอนยังไงก็เจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ